สวัสดีครับ ออฟครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ออฟจะพาทุกคนมา unbox โทรศัพท์มือถือ Tecno Mobile รุ่น CAMON สิบเก้า Pro นะครับผม อยู่นี่แล้ว นี่เลยแค่กล่องเนี่ยก็ดีไซน์สวยมากแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ปึ๊บ นี่ ให้ดูก่อน ด้านหน้าเป็นอย่างนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ และสีที่อยู่ในมือออฟนะครับ นั่นก็คือสี Mondrian นะครับผม ซึ่งถ้าอยู่ในที่ปกติเนี่ยไม่มีแสงแดดนะครับ จะเป็นสีขาวแบบนี้ แต่ถ้าเมื่อออกแดดเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ น้องเขาจะเปลี่ยนสีเหมือนได้มือถือสองเครื่องเลยนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะจ๊ะ แล้วจุดเด่นสำหรับคนใช้ชีวิตกลางคืนอย่างพวกเรานะครับผมก็คือ Night Mode นั่นเอง เวลาถ่ายออกมาเนี่ยภาพเนี่ยเคลียร์แล้วก็คมชัดมากๆครับ บอกเลยว่าสวยสะดุดตาแน่นอน นี่ลืมบอกไปครับว่ามี สาม สีนะ สีที่อยู่ในมือออฟนะครับ คือสี Mondrian นะครับ และยังมี Cedar Green และ Eco Black นะครับ สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ Tecno Online Official Store นะครับ และมีของขวัญสุดพิเศษจากออฟด้วย ยังไม่หมดแค่นั้นครับ เราจะเริ่มขายตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมเป็นต้นไปครับ